อยากจะถามท่านผู้ชมว่าเคยไปเที่ยวสถานที่โบราณบ้างหรือเปล่านะถามไปก็คงจะตอบกลับมาไม่ได้นะครับเพราะอยู่ทางบ้าน
ว่า อ่า
ถ้าขืนตอบกลับมาในทีวีได้ก็ได้ขนหัวลุกกันละ
<laughs>
<laughs> ท่านประธานนะครับเคยไปป่ะครับ
ตัวเองเคยอ่ะ ก็ไม่บ่อย สถานที่โบราณก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่อาจจะไปอยุธยาบ้าง
อย่า เอางี้ท่านประธานครับวันนี้ฟังแค่ชื่อแขกรับเชิญของเราวันนี้ต้องมีความสัมผัสกับสถานที่เก่าแก่แน่นอนนะครับ
อ่า อ้าวทำไมชื่อเป็นยังไงเลย
<laughs> หม่อมหลวงอ่ะ
ชื่ออ๋อนึกว่าชื่อแม่เมียดหรืออะไรที่แบบ
ไม่ <laughs> ใช่ไม่ใช่
<laughs> แหมบอกว่าชื่อต้องสัมผัสกับของโบราณนึกว่าคุ
หม่อมหลวงนี่ก็ต้องอยู่ในวังในรั้วในวังเนี่ย
ณพระเอิบหรืออะไรเงี้ย
หม่อมหลวงนี่อยู่ในวังไหม
อ๋อใช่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 
สถานที่ก็ต้องเก่า
อีกคนหนึ่งเนี่ยนะนามสกุลก็อยู่ในวัง
ครับ
แหม
สนิทวงศ์ณอยุธยา
เราแขกรับเชิญเรา
เห็นนามสกุลก็รู้อยู่แล้วนะครับ
ใช่อ่ะ
<laughs> ท่านแรกนะครับหม่อมหลวงสราลีจิราธิวัฒน์นะครับและท่านที่สองนะครับคุณภคกุลสนิทวงศ์ณอยุธยาครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวเชิญนั่งเชิญนั่งเลย นี่เห็นไหมโอ้คนหนึ่งเป็นหม่อมหลวงคนหนึ่งเป็นสนิทวงศ์นี่
นี่ผมตื่นเต้นมากเลยผมไม่รู้จะพูดยังไงกับหม่อมหลวงครับต้องพูดยังไงบ้างครับ
ทำไม
ปกติค่ะ
เหรอฮะ
ในฐานะที่คุณน้ำผึ้งนี่อยู่ในวัง มาเรียกว่านานตั้งแต่เกิดเลยไหมฮะ
ค่ะ ตั้งแต่เกิดนะคะ
เป็นไงมีอะไรประสบการณ์ในวังมาเล่าให้เราฟัง
ก็ที่บ้านเนี่ยนะคะที่อยู่ปัจจุบันนี้นะคะ
อ่า
เรียกว่าวังเดิมเนี่ยเรียกว่าวังกรมหมื่นจันทบุรีนะคะ
โอ้
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยคนจะเห็นว่าอยู่แถวเทเวศก็เลยเรียกว่าเป็นวังเทเวศ
วังเทเวศ
วังเทเวศนะฮะ
ค่ะ ที่นี่เนี่ย ที่สืบทราบมาเนี่ยก็คือว่าที่ตรงนี้เมื่อสมัยก่อนเป็นป้อมเก่า
แล้วเป็นไง
ก็ตอนนั้นอายุประมาณ7 ขวบเห็น คิดว่าคงจะเป็นผีบ้านผีเรือนนะคะ
สนุกแล้วครับท่านผู้ชมครับเห็นตั้งแต่7 ขวบแล้วครับ
เห็นตั้งแต่7 ขวบ
แล้วเราจะรู้ได้ไงเรายังเด็กอยู่ว่าเอ๊ะมี
ในวันนั้นเนี่ยคุณพ่อกับท่านแม่เนี่ยไปงานเลี้ยงนะคะแล้วก็ตอนที่ก่อนจะออกจากบ้านเนี่ยเราก็เห็นว่าพ่อกับแม่เนี่ยแต่งชุดอะไรไปคือแต่งชุดสีสันไปนะคะแล้วก็คนที่บ้านที่อยู่เนี่ย
ฮะ อืม
การแต่งตัวหรือว่า ผมนะคะ คือไม่มีใครไว้ผมยาวขนาดนั้นและไม่มีใครผมตรงขนาดนั้น
อ๋อ
นะคะแล้วสภาพที่เพิ่ง
ผมอย่างนี้ป่ะฮะ
ผมจะยาวกว่านี้ค่ะ
ยาวกว่านี้อีกนะ
ยาก
ยาวยาวมาก
โอ้โห แล้วผมตรง
แล้วก็ ช่วงที่เพิ่งเห็นนั่นก็คือตอนประมาณสัก4 ทุ่มครึ่งเพราะว่าตอนนั้นยังเด็กอยู่ผู้ใหญ่มักจะไล่ให้ขึ้นไปนอนเร็วๆนะคะปรากฏพอตอน4 ทุ่มกว่าๆเนี่ยเพิ่งหิวน้ำก็จะลุกขึ้นมากินน้ำแต่ระหว่างที่กำลังลุกขึ้นมาเห็นมีผู้หญิงเนี่ยมานั่งสางผม
อุ้ย
อยู่ที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง
ของห้องเรา
เพิ่งนอนกับพ่อกับแม่ค่ะ แล้วก็เห็นคนเนี่ยมาสางผมหวีนะก็หวีเหมือนปกติอะค่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราไม่เห็นหน้าเขาเราจะเห็นแต่ผมแล้วก็
เสื้อผ้าที่
เสื้อผ้าที่เขาใส่เนี่ยเป็นชุดดำทั้งชุดเลย ก็ลุกขึ้นมาก็ มองจ้องเขาบอกเอ๊ะใครเพราะว่า
อืม
เราไม่เคยเห็น แบบนี้เลยคือคนคนนี้เราไม่เคยเห็นเลยแล้วทำไมถึงมาใช้
อ่า
ครับ
โต๊ะหน้าเครื่องแป้งของแม่เรา
ฮะ
อ่าฮะ
นะคะผมเขายาวมากแล้วก็ คนในบ้านก็ไม่มีใครที่จะไปงานศพไม่มีใครที่จะใส่ชุดดำ
อืม
นะคะ อยู่ๆก็เห็นผู้หญิงใส่ชุดดำเนี่ยหวีผม
อ๋อมายืนมานั่งสางผมซะนี่
แล้วตัวเองเป็นคนขี้กลัวผีตั้งแต่เด็กแล้ว
แล้วทำไง ทำไง
ลงนอนเลยคุมโปง
อ๋อ
โอ้
<laughs> คุมโปง
แล้วน้ำที่จะไปกินนะฮะ
ไม่กินเลย
ไม่คิดแล้วไม่มี
ไม่กินแล้ว
ปวงแล้วมีค่อยๆลดระดับลงมาอย่างนี้หน่อย
แต่วังอะนะเป็นสถานที่โบราณซึ่งบางทีนะคะก็อยู่กันมาหลายชั่วคน
ครับ
ใช่ค่ะ
เอาแค่ว่าคนข้างนอกเข้าไปเวลาไปดูในวังก็ทึ่งแล้วฮะโอ้โหตะการตาสวยงาม
ทึ่ง มีอะไรสวยงามมาก
คนอยู่จะขนาดไหนเขาคิดดูแล้วกันนะครับ
เออ
ค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้มาถึงคุณเล็กบ้างคุณเล็กนี่เห็นบอกไปเจอแวมๆเหมือนกันตอนเล่นละครที่อะไรนะเวทีกลางแจ้ง
ฮะ ครับที่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
สุโขทัยใช่ไหมครับศรีสัชนาลัย
ค่ะที่ศรีสัชนาลัยค่ะ
โอ้นั่นก็ที่โบราณก็เหมือนกันไปเจออาถรรพ์อะไรฮะ
นี่
มันก็ไม่เชิงนะคะคือลิกจะบอกว่าไม่ใช่ก็ได้แต่ไม่ก็น่าจะเรียกว่าเป็นอาถรรพ์ได้เพราะว่า
ฮะ
ตอนนั้นเนี่ย หลังคือผู้กำกับจะไม่มาบอกว่าเราต้องรำยังไงแต่ว่าจะทราบว่าเราเนี่ยเนื้อร้องเราเป็นยังไงเราต้องรำซิงค์ไปกับ บทละครอันนั้นแต่พอรอบแรกที่เล็กเริ่มเล่นเนี่ยเล็กก็นึกถึงที่อาจารย์นครพูดว่า ถ้าเราได้มาเล่นที่นี่นี่แสดงว่าต้องมีบารมีนะอะไรเงี้ยเล็กก็นึกละแล้วเขาบอกที่นี่ผีดุมากนะระวังอย่าไปทำอะไรที่ไม่ดีไม่เข้าท่านะ จะโดนอะไรเข้าไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยเล็กก็จะ ค่อนข้างกลัวเพราะเราจะสูงมากสูงกว่าองค์พระนะคะพอก่อนรำเนี่ยเล็กก็จะนึกละ
ครับ
สั่นเล็กๆแล้วก็เริ่มรำกังฟูอะไรของเล็กเนี่ยนะคะ
เออ
ทีนี้เล็กก็จะนึกถึงคำที่เล็กจะต้องเล่นเนี่ยเล็กก็นึกว่า แล้วลำพังตัวเราเองนี่คงเอาตัวไม่รอดแน่เลยเพราะว่าเราได้รับหน้าที่นี้มาคือมาทำละครการกุศลเนี่ยเหมือนกับเราได้รับเกียรติมากที่ได้มารับหน้าที่นี้ลำพังความสามารถตัวเราเองนี่ต้องเอาไม่รอดแน่แล้ว
อ่า อืม
เล็กก็เลยนึกว่าเลยอธิษฐานนะคะ
ครับ
แล้วก็เล็กมองไปไกลๆคือเล็กจะอยู่สูงมากหลังจากแต่งตัวเสร็จเล็กจะมองกวาดตาไปรอบๆที่บริเวณนั้นเลยซึ่งเป็นวนอุทยานเนี่ยเล็กก็บอกว่า ขอบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
อืม
กษัตริย์ไทยซึ่งแต่ในอดีตซึ่งอาจจะเป็นเทพพรหมอะไรอยู่เนี่ยขอให้ มาร่วมแสดงครั้งนี้กับเล็กด้วยโดย เล็กยอมให้ตัวเล็กเนี่ยเป็นตัวผ่านศิลปะอันนี้ออกมาเพื่อที่จะให้งานนี้ออกมาสมกับเป็นงานของประเทศชาติ
อืม
ฮะ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืมถือว่าเป็นการที่ยิ่งใหญ่แล้วเราก็ทำได้ด้วยดี
ค่ะ แล้วน่าทึ่งมากเพราะว่าก่อนนั้นรอบหนึ่งเล็กซ้อมทุกคนจะบอกทำไมเธอรำเหมือนกังฟูเลย แต่พอหลังจากรอบนั้นเนี่ยมันโฟลว์ออกมาค่ะคือเล็กจะไม่กลัวเล็กจะไม่สั่นเลยพอถึงบท
สร้างความมั่นใจให้ตัวเองด้วย
หามั่นใจสูงมากแล้วก็พอเขายกออกไปเนี่ยเล็กจำได้เลยว่าคุณเปิ้ลสปันเสลากุลเนี่ย
ฮะ
ชมเล็กบอกว่า บอกพี่เป๋อรู้ไหมพี่เล็กรู้ไหมเนี่ยนะ เวลาที่พี่เป๋อออกมาเนี่ย คือความรู้สึกคนจะตบมือเยอะมากเหมือนกับว่าเขาได้รับสิ่งที่เขาต้องการที่เขามาดูละครนี้แล้วเหมือนเป็นจุดไคลแม็กซ์แล้วเขาบอกว่าภาษามือของเป๋อเนี่ยคือสื่อคำร้องออกมาหมดเลยเป็นภาษามือที่ดีมาก
อืม เลย ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้หัดไม่ได้ซ้อมไม่ได้เรียนเลย
เราก็ไม่ได้หัดไม่ได้ซ้อมไม่ได้เรียนเลยแล้วก็ไม่ได้มีใครบอ
เออมันก็แปลกดี
ตอนอธิษฐานนั้นยกมือขึ้นอย่างนี้หรือเปล่าครับหรือว่านึกอยู่ในใจ
กว่าจะต้องรำยังไง คือ
ในใจ
เล็กว่าเล็กยกมือใช่แต่ว่าเล็กคิดว่าใจเล็กเนี่ยคือตั้งใจจริงคือเล็กรู้สึก
คือผม
เล็กยอมรับได้เลยว่าเล็กรู้สึกบริสุทธิ์จริงๆว่าเล็กไม่ได้อยากจะรำให้คนมาชมว่าเล็กเก่งเล็กสวยเล็กดีอะไรเงี้ยแต่เล็กคิดว่าเล็กอยากจะเป็นตัวแทนของประเทศชาติของผู้
ครับ ครับ ครับครับ
อืม
ที่รับเลือกเล็กเข้ามาเล่นละคร
ครับ
อืม
นี้จริงๆแล้วตัวเล็กไม่ได้รับเล็กรู้ว่าไม่ใช่ตัวเล็กทำหรอกเล็กจะรู้ของเล็กอยู่ค่ะ
อืม อืมเป็นเรื่องของสถานที่โบราณที่เราคุยกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณน้ำผึ้งหรือว่าเรื่องคุณเล็กภคกุลนะคะเอาละค่ะตอนนี้มาเล่าเรื่องประสบการณ์จริงๆที่ไปเจอกันมานะคะเราจะเริ่มกับใครคุณ
ครับ ฮะ ครับ ที่คุณเล็กฮะคุณเล็กก่อนครับ
เอาคุณเล็กก่อนเหรอ ไปเจออะไรมาบ้าง
คือว่าเล็กไปที่ราชบุรีไปกับเพื่อนไปเที่ยวแล้วมันเป็นวัดโบราณวัดเก่ามากเลยเพื่อนก็ชวนไปให้อาหารปลาเป็นวัดที่ติดกับแม่น้ำ
ให้อาหารปลา ค่ะ
แล้วก็ ตรงที่ให้อาหารปลานี่เขาจะทำเป็นแพยื่นไปในแม่น้ำสวยมากน้ำจะใสมากทีนี้พอไปให้อาหารปลาเสร็จเหมือนกับว่าเพื่อนไม่ได้เจอกันมานานก็บรรยากาศดีก็อยากจะนั่งคุยกันให้ยาวนานที่สุดเนี่ยเลยก็เริ่มชักเบื่อแล้วเอ๊ะยังไงมันอากาศดีๆบรรยากาศก็ดีนะคะเลยก็เลย ค่อยๆเอนตัวลงนอนโดยลืมตระหนักไปว่าแพตรงนี้คือที่ของวัด
กี่โมงตอนนั้น
แต่คือมันยื่นไปในแม่น้ำแล้วเราก็ลืมไปแล้ววัดอยู่ข้างหลังไม่ทันนึกไงคะก็ค่อยๆเอนลงนอนทีนี้
แล้วเพื่อนก็คุยกันไป
หาเพื่อนก็คุยกันไปริมน้ำทีนี้เล็กเข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพอเล็กหลับเล็กเป็นคนที่เวลาเล็กนอนเล็กท่าเล็กจะไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะอาจจะนอนท่าไหนที่ไม่ค่อยเข้าท่าแล้วคือเวลาที่เราจะหลับเนี่ยสติเราจะไม่มีใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเราอาจจะทำอะไรที่มันไม่เข้าท่าคือเป็นวัดแล้วไปนอนแผ่อย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะเป็นปล่อยสบายอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็คงมีใครเขาไม่ค่อยชอบมาพากลเนี่ยก็
เป็นอย่างนี้
มันคงมีอะไรเข้าไปในนี้นะคะเล็กก็ไม่ทราบ จนกระทั่งสัก20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงได้เนี่ยเพื่อนก็บอกอ้าไปแล้วไปแล้วลุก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 ปุ๊บแล้วก็ตื่นขึ้นมาเลยหลับไปได้ปั๊บ
อ่า
พอตื่นขึ้นมามันเหมือนเรานอนกลางวันมันจะขี้เกียจมันเหนื่อยมันเมื่อยมันล้ามันเพลียไปหมดเลย
เออมันเพลียมันแย่นอนกลางวันนี่เป็นอย่างนี้
ก็โอเคเดินไปพอขึ้นรถเลยก็บอกไม่ไหวนะขับรถไม่ไหว
แต่ตอนนั้นไม่ได้รู้สึกผิดปกติอะไรใช่ไหมคะ
ไม่รู้สึกผิดปกติแต่ว่ารู้สึกง่วงอยากจะนอนต่อก็เลยบอกให้เพื่อนขับรถนะ
อืม ค่ะ
เราจะ
นอน
นอนละนั่งไปข้างๆแล้วก็หลับทีนี้ไปเที่ยวราชบุรีเพื่อนไงเขาก็อยากจะพาชวนไปเที่ยวเขาจะพาไปหลายที่มาก 3-4 ที่ต่อวันเนี่ยพอถึงที่หนึ่งอ่ะลงจากรถก็จะตื่นทีหนึ่งแล้วก็เดินเที่ยวกับเขาแล้วก็ไปนั่นไปนี่จะเป็นแบบนี้ตลอดคือ
อ่า อ่า
คือจะไม่มีใครรู้ว่าเล็กง่วงมากเลยข้างในแต่ว่า
อยู่ดีก็แบบสะลึมสะลือไปซะอย่างนั้น
ตลอดเหมือนเราทานยานอนหลับเราที่เราไม่สบายอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเล็กก็จะ คือจะอดทนมาก เคทนน่ะไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเราเป็นตัวถ่วงที่เขาไปเที่ยวกันสนุกสนุกอ่ะก็จะไม่บอกใครเลย
อืม อืม
จนกระทั่งนอนไปคืนนึงตื่นเช้าขึ้นมา15 นาทีแรกใช่ยังเฟรชอยู่เวลาที่เราตื่นแต่หลังจากนั้นเนี่ยอีกละเหมือนโดน
หลับไปคืนนึงแล้วเนี่ยนะคืนนั้นเนี่ยนะอ๋อยังไม่หาย
หลับไปคืนนึงแล้วค่ะค่ะ ข้ามวันเลยค่ะนี่ก็ยังจะง่วงอยู่เนี่ยเลยก็เอ๊ะจนกระทั่งกลับ
อู้ ฮะ
บ่ายอีกวันหนึ่งตอนเย็นขับรถกลับ
คือหมายความว่าค้างที่ราชบุรี
ค่ะ
อ่า
จะเป็นคนห่วงรถจะไม่ชอบให้ใครขับรถให้เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุปั๊บเนี่ยประกันจะมาจัดการยากมากถ้าคนอื่นขับแล้วมีอุบัติเหตุ
อ่า
ลิจะขับเองแต่ตอนนี้ลิขอบอกเพื่อน
อ่า
ขอนอน
ขับเถอะ แต่ขากลับเนี่ยขับกลับกรุงเทพเนี่ยเล็กบอกโอเคเล็กจะขับเองแล้วตอนนี้เพราะมันทางไกลค่ะตลอดทางมาที่เล็กขับนี่คือ
อ่า
เล็กจะท่องคำพระของเล็กตลอดคืออย่างพุทโธพุทโธพุทโธเพราะเล็กรู้ว่า
อ่าฮะ
something wrong เล็กอะไรบางอย่างมันไม่เข้าท่า
รู้สึกไม่ค่อยดีแหละ
แต่ไม่ได้บอก
ครับ
ใครเลยเพราะกลัวเขาเป็นห่วงจะบอกว่า
ครับ
อืมอืม
ง่วงก็ท่องคำนี้ตลอดเลย
ครับ
จนขับมาถึงกรุงเทพ
ครับ
ขับมาถึงกรุงเทพแล้วก็ไปส่งเพื่อนที่บ้าน
อืม
โชคดีมากเลยคิดว่าอาจจะเป็นบารมีเก่าหรืออะไรของเล็กก็ตามแต่
อ่า
น้องสาวของเพื่อนบอกว่าพี่เป๋อช่วยพาไปหาอาจารย์มังกรหน่อย คืออาจารย์มังกรนี่จะเป็นเหมือนองค์ประทับของหลวงปู่ฤาษีอะไรเงี้ยค่ะเป็นเหมือนคล้ายคนทรงเลยที่เขาช่วยมนุษย์อะไรเงี้ยนะคะเวลาทุกข์ยากเวลามีปัญหาไม่สบายอะไรเงี้ยเอาผีออกอะไรเงี้ยนะคะ
อ่าฮะ อืม อืม
คือจะบอกว่าช่วยพาไปหาอาจารย์มังกรพี่เป๋อบอกพี่เป๋อไม่สบายง่วงนอนไม่ไหวขับรถไม่ไหวเอางี้ละกันคุณบอกพี่ชายเพื่อนของเป๋อให้ขับรถให้
อ่า อ่าฮะ
ว่าเขาจะว่างไหมมีธุระอะไรเปล่าพี่ชายก็บอกไม่เอาอ่ะไม่ว่างเขาอยากพักผ่อน เขาก็เลยรีบโทรหาเพื่อนเขาอีกคนนึงบอกว่ามาด้วยกันในซีมาเป็นเพื่อนให้หน่อย
อ่า
เพื่อนคนนั้นบอกโอเคเดี๋ยวเขาจะมาให้เพราะเขาอยากจะไปหาพอไปถึงสถานที่นั้นก็รอคิวจนกระทั่งถึงคนสุดท้ายน้องเล็กก็เข้าไปหา
อ่า
ซึ่งเล็กเนี่ยไม่ได้ตั้งใจไป
แต่ว่าติดสอยห้อยตามไปกับน้อง
แต่ติดสอยให้ตามเพราะว่าพาน้องเสร็จถึงคนสุดท้ายน้องเล็กก็หมดคิวแล้วไม่มีใครต่อเล็กคนสุดท้ายก็จะลาอาจารย์อาจารย์ก็ถามบอกเป็นไงล่ะเรา
อ่า
เล็กก็บอก
อาจารย์ผู้ชายใช่ไหมฮะ
หาผู้ชายเปิดก็บอกว่าฮ่าสบายดีค่ะแต่ไม่รู้เป็นไรง่วงมา2
อ๋อ
วันแล้วง่วงสลึมสลือ
อาจารย์คนนี้เคยเจอกันไหมฮะ
เคยเจอกันมาก่อนค่ะ
เคยเจอกันมาก่อนแล้ว
ค่ะอาจารย์ก็บอกมานี่
ก็ตอบว่าง่วงๆมา2 วันแล้ว
ง่วง 2 วันนี้ง่วงนานยัง
ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจไปหาแต่บ่นให้อาจารย์ฟังอาจารย์บอกไหนมาสิมานั่งนี่สิมานั่งนี่อาจารย์ก็นั่งปุ๊บพอนั่งเสร็จอาจารย์ก็
ฮะ
คงเซนส์รู้แล้วว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ
ฮะ
อาจารย์ก็เอานิ้วโป้งเนี่ยแตะที่กลางหน้าผากเลยปุ๊บ
อืม
พอแตะปั๊บอาจารย์ก็กระเด็นแบบออกอย่างนี้กับจากตัวเล็กเลยค่ะปึ๊บออกมาอย่างนี้เลยเล็กตกใจเลยนะคะว่าปึ๊บออกมาอย่างนี้เลยค่ะ
เหรอ
ใครผลักหรือใครอะไรครับ
เสร็จแล้ว ตัวท่านกระเด็นหลังจากที่เอานิ้วโป้งแตะเนี่ยอาจารย์ก็กระเด็นออกอย่างนี้
นิ้วโป้งไปแตะ กระเด็นเองเลยใช่ไหมฮะ
กระเด้งออกมา
ค่ะแล้วเล็กก็ถาม อะไรเหรอคะเป็นอะไรเหรอคะอาจารย์ก็ถาม
สะดุ้งเลย
ค่ะ อาจารย์ก็บอกว่าหายง่วงแล้วล่ะจะไม่ง่วงอีกแล้วนะหายแล้วนะว่าอย่างนี้
อืม
อ๋อ
เล็กก็ถามบอกอะไรเหรอคะ
เราก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเนาะ
อาจารย์ก็บอกว่า อย่ารู้เลยว่างี้อย่า
อืม
แหมยิ่งพูดว่าอย่ารู้เลยเนี่ยเรา
รู้เลย
ยิ่งอยาก
ยิ่งอยากรู้
ค่ะ
รู้นะ
ใหญ่เลย
เสร็จ
แม่
ทุกวันนี้เคยโทรไปถามอะไรบ้างไหม
<laughs> ไม่ได้โทรไปถามแต่ว่าหลังจากนั้นรู้คือพอเดินออกมาจากห้องนั้นแล้วเนี่ย
อ๋อ
เป็นยังไง
คือน้องเล็กเข้ามาด้วยกันเขาก็คุยอะไรกันเขาก็ไม่รู้เรื่องว่าอะไรเกิดขึ้นกับเล็กพอขึ้นรถขับรถกลับบ้านเล็กก็บอกว่าเนี่ยเล็กหายง่วงมันปลิดทิ้งแล้วนะ
เล่าให้น้องฟัง
เมื่อกี้เนี่ยเพิ่งโทรศัพท์ไปบอกคุณพ่อว่าวันนี้จะไม่ไปส่งไปเมืองนอกนะเพราะว่า
ฮะ
อ่า
ไม่ค่อยสบาย
อ่า
แต่ตอนนี้หายแล้วเดี๋ยวจะโทรศัพท์ไปบอกคุณพ่อว่าให้ cancel คนรถให้กลับบ้านไปนะเพราะมันดึกมันเป็น flight ตี
เราจะไปส่ง
1นะคะเราจะไปส่งเอง
อ่า อ่า
บอกว่าให้คนรถกลับไปบ้านได้ละเดี๋ยวเล็กจะกลับบ้านไปส่งคุณพ่อก็โทรไปบอกเลย
อ่า
แล้วเนี่ยเรื่องก็เกิดขึ้นอย่างนี้แล้วน้องเขาก็เลยบอกว่าเหรอเป็นยังไงไหนเล่าเล็กบอกเนี่ยหายง่วงเป็นปลิดทิ้งอธิบายให้เล่าให้ฟังเล่าเรื่องทั้งหลายให้เขาฟังปั๊บ
อ่าแล้วมันหายจริงๆเลยใช่ไหม
หายจริงๆค่ะหายเหมือนกับเราเพิ่งตื่นเช้ามาสดชื่นแบบว่าซึ่งเป็นมา2
อุ้ยตาย
วันกับ1 คืนอย่างเงี้ยค่ะไม่เข้าใจเหมือนกันเสร็จแล้วน้องเขาเลยบอกว่าอ๋อพี่เป๋ออย่างนี้เองเขาเนี่ยเขาเคยเป็นคือตอนที่เล็กพูดอยู่กับอาจารย์มังกรเขาไม่ได้สนใจเขาคุยกันเรื่องอื่นเขาไม่ได้ฟังว่าอะไรเกิดขึ้นกับเล็กไงฮะเขาก็เลยเพิ่งมาบอกตอนนี้ว่าเขาเนี่ยเคยไปวัดไผ่ลงวัว
โอ้โห อ่า
และแล้วเขาก็ไปคุยลามกจกกระเปรตอะไรสักอย่างที่นั่น
อืม
แล้วคือไม่คล้ายกับว่ามันจิตมันตกไงฮะ
ฮะ
อ่า
เขาบอกว่า อาจารย์บอกเขาว่าเปรตเนี่ย
เข้าเหรอ
เข้าเขาของเพื่อนนะคะ
เขาบอกไหมครับว่าอาการที่เปรตเข้าเขานี่มันเป็นยังไงฮะ
เขาก็บอกว่าเขาง่วงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
นะ
ง่วงมากเลยลักษณะเดียวกันเลยเขาถึงเข้าใจว่าเป็นเปรตเล็กถึงบอกว่าจะให้เล็กสรุปว่าเป็นเปรตก็ไม่ได้อาจจะไม่ใช่แต่
เหมือนลักษณะเดียวกันเลย อืม
อ่า
เข้าใจว่า
แต่ลักษณะ
น่าจะ
เป็นลักษณะเดียวกัน
เดียวกันนะซึ่งคุณเล็กอาจจะเป็นช่วงที่ตอนนั้นดวงอาจจะยังไม่ค่อยดีแล้วพอไป
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็ไม่ได้ใส่พระอะไร
นอนเนินเล่น ไม่ได้ใส่พระอะไรแล้วเดินเข้าไปอาจจะไม่ได้ไหว้เว้ย
ค่ะ
เขาบอกเวลาไปวัดห้ามพูดเลยที่ไม่ดี
เหรอฮะได้ยินใช่ไหม
ค่ะใช่
ให้พูดแต่สิ่งดีๆ
ใช่ค่ะ
จริงๆอยู่ที่ไหนถ้าเราพูดแต่สิ่งดีๆไว้มันก็ดีเหมือนกันนะอย่าไปพูดอะไรกันสกตา
ก็ดีครับ ท่านประธานลองพูดไปดีตอนนี้สิ
ทำไมล่ะ
คอยดูเดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นลองพูดสิ
ก็ไม่ได้ตังค์ <laughs> ก็ไม่ได้ตังค่าตัวสิ
นั่นก็เป็นเรื่องของคุณเล็กมาถึงเรื่องของคุณน้ำผึ้งบ้างนะครับ
ตอนนี้มาถึงคุณน้ำผึ้ง
ค่ะพึ่งก็ให้เป็นคนโอ้ยพี่ไม่ต้องถาม
เป็นคนกลัวไหม
กลัวแต่
เลยพึ่งเป็นคนกลัวผี
กลัวมากใช่ไหม
ก็เห็นคนเดียวด้วยนะ
มาก
โอ้โหอย่างนี้มันนึกแล้ว
เห็นตลอดเป็นอะไรที่แปลกมากเห็นตลอดนะคะแล้วพึ่งก็นอนคนเดียวไม่ได้พึ่งเป็นคนขี้กลัวผีมาก
ฮะ
ก็ให้คนที่บ้านมานอน2 คน ก็สรุปแล้วนอนทั้งหมด3 คน
สามคนฮะ
สามคน
นะคะ ตอนประมาณตี 2น้ำผึ้งได้ยินเสียงคนเคาะประตูแบบดังมากพี่ประตูไม้แต่ว่า
โอ้
ครับ พอแล้วครับคุณน้ำผึ้งครับ
หลายที
3 ครั้ง
<laughs> สามครั้ง
3 ครั้งพี่3 คนเป็นผู้หญิงด้วยอุ้ยพี่ตกใจ
เพราะอะไรแบบนั้น
ผมนั่งอยู่นี่
ใครๆอย่างนั้นแหมเขาเคาะแล้ว
ผมนั่งอยู่ตรงนี้ มาขายอะไรเหรอ
ขายถั่วสิ
บ้านนี้ไม่ซื้อ ไม่ต้องมาตอนนี้เดี๋ยวเจอเทียนขว้างเลย
เออก็ตกใจสิว่าตีสอง
ก็ ตกใจค่ะมองตากันเลยแบบเลิ่กลั่ก ตกใจ แล้วพึ่งก็แบบ บอกคนที่บ้านบอกว่าฉันไม่เปิดนะเธอไปเปิดเธอเป็นลูกจ้างเธอต้องไปเปิดฉันไม่เปิดเด็ดขาดไม่เปิดก็ให้คนที่บ้านไปเปิดคนที่บ้านก็ต้องเกี่ยงกันเอาเองอะว่าใครจะไปเปิด
เขาเปิดมา
โอ้น้อยออกโอ้น้อยออก
จน สุดท้ายเขาก็ไปเปิดคนหนึ่งไปเปิดปลึบไม่มีอะไร ทั้งที่ว่า
ระยะห่างจากเสียงนั่น
เออห่างจากที่เคาะกี่นาที
ขนาดนะฮะเพราะว่าคนเขาอาจจะเดินไปแล้วก็ได้
เออ
ไม่ถึง1 นาที
ก็ไปเปิด
ไปเปิดเลย
ไม่เจอ
เงียบ
ก็เงียบไม่มีใคร
ชะโงกไหมครับมี
ก็มีค่ะ
มืดเลยสิข้างนอก
มืดค่ะข้างนอกมืด
ตีสอง
มืดหมดเลยพอตื่นเช้ามาก็มาเล่าให้คนที่บ้านฟังกันหมดเลยเด็กที่บ้านก็เล่าให้คนที่บ้านฟังน้ำผึ้งเองไปคุยกับคุณพ่อกับท่านแม่
อืม
คุณพ่อท่านแม่บอกว่า เมื่อคืนนี้แม่ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูที่ห้องผึ้งแล้วพ่อกับแม่ภาวนาตลอดเลยว่าน้ำผึ้งอย่าเปิดประตูนะ พ่อแม่กลัวมากว่าน้ำผึ้งจะเปิดประตูเพราะก่อนที่ว่าจะได้ยินเสียงเคาะประตูเนี่ยนะคะคุณพ่อกับท่านแม่ได้ยินพร้อมกันคือเสียงสวดแบบแขก
เออ อ๋อ
อะค่ะภาษาแขกเรื่องเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นภาษาแขกซึ่งว่าบ้านน้ำผึ้งเนี่ย ติดกับกระทรวง กรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะคะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นกระทรวงสาธารณสุขและถัดออกไปก็จะเป็นแบงก์ชาติ
อ่าฮะ อ่าอ่า
ซึ่งจะไม่มีแบบมัสยิดสุหลงสุเหร่าอะไรเลยแต่ว่าเสียงลอยมา
แต่ทำไมเสียงลอยมาจากไหน
มาจากไหน
จากไหนแล้วแบบชัดมาก
อ๋อ คือหลังจากที่ท่านพ่อท่านแม่ได้ยินเสียงลอยมาปุ๊บก็ไปได้ยินเสียงเคาะตรงนี้
เคาะประตู
แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นเจออีกไหมฮะ
ก็ เพิ่งมาเจอนะคะตอนก่อนแต่งงาน2 เดือน
โอ้ห่างจาก10 กว่าขวบเนี่ยนะ
คือพูดไปแล้วก็ประมาณ 5 ใช่ค่ะตอนนอนอยู่นะพี่ประมาณตี 2อะค่ะ
มาเวลาเดิมนะมาตอนตีสอง
ตี 2 ทุกครั้ง แต่นี่ที่เพิ่งเห็นที่เพิ่งรู้ว่าตี 2คือตอนที่น้ำผึ้งเปิดไฟแล้วคือเจอเรียบร้อยแล้วถึงเห็นนาฬิกาว่าคือตี 2นะคะคือน้ำผึ้งนอนอยู่เนี่ยผึ้งก็มีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาจ้องมองตัวเอง
ว่าตีสอง
พี่เชื่อไหมว่าน้ำผึ้งแบบ เห็นคนคนหนึ่งเนี่ยยืนติดอยู่กับเตียงผึ้ง
อ่า
ถ้าเผื่อพูดถึงระยะที่น้ำผึ้งนะคะระหว่างหน้าผึ้งที่นอนอยู่บนหมอนเนี่ยกับหน้าเขาเนี่ยที่น้ำผึ้งเห็นเนี่ยห่างกันประมาณเมตรเศษๆเอง
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใช่ไหม
ห่างกันประมาณเมตรเศษๆจนเดี๋ยวนี้ยังจำหน้าเขาได้เลย
ก็เห็นหมดเลยสิฮะหน้าตา
ผู้หญิงผู้ชาย
เขาเป็นผู้ชายแล้วหน้าเป็นแขกแล้วเขาไม่ได้มองที่ผึ้ง
มองอะไร
คือเขาไปมองที่แม่ผึ้งสายตาที่เขามองนะพี่เขาแบบ เขาไม่ได้มาคือเรารู้เลยว่าเขาไม่ได้มาประสงค์ดีอ่ะ เขามาแบบประสงค์ร้ายแบบตาที่เขามองเนี่ยเขาเพ่งแบบ คือตาเขาเหมือนกับว่าเขาดุอ่ะ
อืม
คือรู้เลยมองรู้ว่าเอาเรื่องเราแน่อะไรเงี้ย
เอาเรื่องแน่
โอ้แล้วเราทำไงแล้วเขาเห็นไหมว่าน้ำผึ้งคุณน้ำผึ้งตื่นมาอย่างเงี้ย
ดีที่เขาไม่หันมาทางผึ้งดีที่เขาหันมาทางผึ้งตายแน่เลยอ่ะตอนนั้นน่ะไม่ใช่ฝันแน่นอนแล้วก็ไม่ได้สลืมสลือว่าตัวเองลืมตากระพริบตาอยู่อ่ะ
เออแล้วก็รีบหลับตาเลยเออ อ๋อ
นั่นคือเห็นแบบเนื้อแท้นั่นคือผีแน่นอน
ใช่แน่นอนเลย
เออ
ก็เลยกรี๊ดลั่นห้องเลยบอกว่าผีหลอกแบบลั่นห้อง แม่ก็เปิดไฟปุ๊บขึ้นมาเลย ผีหาย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณแม่ทำไง
ลูก
แล้วบอก
อ่า
เลย
พึ่งไม่มีอะไรหรอกมั้งพึ่งบอกพึ่งเห็นจริงๆนะก็เล่าให้แม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยบอกไม่เป็นไรหรอกเนี่ยแม่มีพระนะแม่ก็เอาพระมา
อืม
อืมอืม
แล้วก็บอกว่านอนต่อเถอะแล้วแม่ก็หลีไฟคือมันไฟมันดิมได้ตรงข้างๆก็เลยหลีไฟให้มันอ่อนลงแล้วก็นอนแต่เพิ่งนอนคุมโปงตลอดเลยพี่
ฮ่าฮ่า หลับไหมฮะ
ไม่ค่อยหลับเท่าไหร่แต่กลัว
ก็ตื่นมามันเล่าไหมมันเล่ากันหรือเปล่าว่าเอ๊ะทำไม
ร้อนเลย
ก็ตื่นเช้า
เออ
ท่านรองหน้าแบบดุดัน
มาท่านแม่ก็ไป โทรศัพท์ไปหาเพื่อนท่านแม่ที่เขารู้จักคนที่นั่งทางไหนนะคะ
ครับ
อ่า
แล้วปรากฏว่าเขาบอกว่ามีคนส่งมาทำท่านแม่
ก็บอกว่า
เหรอ
มีคนส่งมาทำท่านแม่แต่พึ่งก็ไม่ทราบว่าคนนั้นทำไมเขาถึงต้องทำแบบนั้นแต่ว่า
เออ ทำแบบนั้น
คือเขาถึงจะมาทำท่านแม่นะคะพึ่งก็ไม่ทราบแต่ว่าสิ่งที่ทราบก็คือว่าคนที่นั่งทางไหนบอกว่าที่นี่เจ้าที่แรงมากใครจะทำอะไรทำไม่ได้และ
อืม อืม
คนที่ช่วยท่านแม่ไว้ด้วยก็คือตัวพึ่งด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ย
อ่า
ไปรับได้คือหมายถึงว่าจิตพึ่งรับแทนก่อนท่านแม่เลยไม่เป็นอะไรด้วย
อ๋อเป็นเรื่องซึ่งแบบคนเจอก็เจออยู่นั่นน่ะนะ
ครับผม
แปลกดีเหมือนกันเออ
ก็เป็นสถานที่เก่าก่อนหน้านี้นะครับเรื่องความลี้ลับที่คุณเล็กและคุณน้ำผึ้งได้ไปเจอมาแล้วก็เป็นเรื่อง
อืม อืม
ประสบการณ์ที่ชวนให้ขนหัวลุกที่ทั้งสองไปเจอมาเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
อืม
เอาไงดีครับท่านประธานให้พักไว้ก่อนนะ
ช่วงหน้า พักกันแป๊บหนึ่งนะคะเรียกสติกลับมาก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมีละครชื่อเรื่องเก๋ๆพิษริษยาสะดุดโอ้โหแหมคงจะ
เหมือนละครรักเลยฮะยังไงไม่รู้
อาฆาตกันน่าดูเอาเป็นว่าเราพักกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับไปชมละครกันค่ะสักครู่ค่ะ
มันคือเพลงศพ ลมพัด ที่ไรไม่จบสิ้น ดังว่าอาวรณ์ แต่คงไม่ใช่ ลมหนาวพัดแรง ตามฤดูกาล ของมัน